ครูหยอย โอ้ ระดับประเทศ แจ่วบองห้าดาวเพิ่นว่า ไปเบิ่งก่อนนะเป็นแนวใด โอ้ มีปลาส้ม อันนี้ปลาส้มครับ โอ้ อิหยังล่ะนี่ เค็มบักนัด <laughs> อันนี้ ส้มปลาปึ่งครับ ส้มปลาปึ่ง นี่ครับ เอ้อ ส้มปลาปึ่ง นี่ครับ ทางนี้ส้มปลาปึ่งครับ ปลาปึ่งมีเด้อปลาปึ่ง เอ้อ
อันนี้ปลาร้า
บ่
อันนี้ปลาอะไร
ปลาหยังบุนี่
คนเอียก่อนปลาอยากอันนี้ปลาอยากปลาตะเพียน
บ่ปลาหยัง เออ
อันนี้ปลาร้าเอาอะไร เอาอะไร